ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับนะหลังจากที่รอคอยนะกันมาอย่างเนิ่นนานนะฮะกับเหรียญมนต์พระกาฬ 65 บูชาครูรุ่นหมุนพารวยหลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยวัดบ้านจานนะออกวัดวัดสร้างนะครับนะการันตีนะครับเนื้อเงินในลัง3เหรียญและการันตีนะครับเนื้อนวะโลหะในลังถึง4เหรียญนะครับนะตอนนี้นะครับรายการลุ้นน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิด2หรือ3ลุ้นไม่แน่ใจนะครับประมาณนั้น2หรือ3ลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูรายการแถมยกลังกันก่อนนะครับนี่คือรายการแถมยกลังนะของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ โอ้โหกล่องแน่นหนามาก นะครับ โอ้โหนี่คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาด้านหน้าด้านหลังนะครับลงยา ลายพรางนะด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่หมุนครับเต็มองค์ครับผม เห็นไหมฮะ โอ้สวยมากแกะหน้าได้เหมือนจริงๆฮะนี่ สวยจริงครับเห็นไหมฮะ ด้านหลังเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับเหรียญนี้เลข number เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งฮะ เลข74ครับเหรียญนี้ครับ เห็นไหมฮะชัดเจนไหมฮะเลข number 74ครับ เป็นเนื้อเงินนะลูกค้านะ เนื้อเงินลงยาด้านหน้าด้านหลังนะครับนะ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมมา ส่องความสวยให้ท่านชมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการในลังกันดีกว่านะครับในหนึ่งลังก็รู้สึกว่าจะมีลูกค้าท่านหนึ่งเขายกเลิกไปนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะเหลือว่างอยู่ประมาณ3ลุ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ เขาแปะสติกเกอร์มาอย่างนี้ เป็นรายการอะไรเอ่ยรายการที่5นอหนูนวะ งองูเงิน แป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นรายการลุ้นในลังหรือเปล่านะลูกค้านะ คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรายการลุ้นในลังนะฮะเขาแปะสติกเกอร์มานอนหนูน่าจะเป็นนวะเดี๋ยวผมจะทำการแกะออกนะครับ แกะสติกเกอร์ออกให้ท่านได้ลุ้นกันนะครับ แบบชัดเจนนะลูกค้านะ ให้ท่านได้ลุ้นกันชัดเจนนะฮะ จะต้องสำหรับเพจของตูมตามรีวิวพระนะต้องชัดเจนนะครับ จะไม่มีการทำตำหนินะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทุกอย่างต้องชัดเจนนะลูกค้าทุกท่านนะต้องได้ลุ้นกันแบบชัดเจน นะผมจะแกะออกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์มาลบออกนะลบคราบลบเคลือบอะไรออกให้มัน ดูแบบว่าไม่มีตำหนินะลูกค้านะนี่เห็นไหม สวยงามนะลูกค้านะเดี๋ยวผมจะ ลบออกอีกทีนะครับเอาแอลกอฮอล์มาลบออกนะครับ นี่นะฮะ ต้องไม่มีตำหนินะครับนะต้องชัดเจนอย่างนี้ลูกค้า นะผมแกะออกเรียบร้อยฮะ ก็จะมีรอยกาวเหลือนิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้เป็นที่คำครหานะครับผมจะนำแอลกอฮอล์ นะครับมาลบออกนะครับ ผมจะเช็ดออกนะครับ ทำความสะอาดออกให้ชัดเจนครับนะให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ลุ้นกันชัดเจนนะลูกค้า นะครับเป็นไงฮะ สะอาดหมดจดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเทียบกล่องที่นะฮะ ปกติที่ไม่ติดสติกเกอร์ให้ดูนะครับนะอีกหนึ่งกล่องนะนี่เห็นไหม มีรอยกาวเห็นไหมฮะนะผมจะลบออก ให้ชัดเจนเลยนะฮะ รอยกงรอยกาวคราบกาวต้องไม่มีนะครับชัดเจนนะลูกค้านะ เอาน้ำแอลกอฮอล์หยดใส่นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เช็ดออกก่อนนะครับโอเคนะต้องชัดเจนแบบนี้นะลูกค้า นะครับชัดเจนนะครับนะฮะ ชัดเจนนะลูกค้าเนาะเมื่อกี้นี่น้ำแอลกอฮอล์หยดลงนะครับ โอเคชัดเจนแล้วลูกค้านะครับนะโอเคนะครับผมขออนุญาตนะฮะทำการคระเนื้อเลยนะครับคระเนื้อเลยนะครับ เลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการ เช่าหาวัตถุมงคลนะ ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะจะได้ลุ้นเนื้อเงินนะกันทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณนะโดยประมาณในผมไม่แน่ใจผมต้องเช็คก่อนนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ3รุ่นสุดท้ายนะครับประมาณนั้นนะลูกค้านะ ผมจำไม่ได้ นะครับที่แน่ๆผมจะแกะให้ท่านชมสักหนึ่งรุ่นก่อน นะที่แน่ๆเลยนะจะแกะให้ท่านชมสักหนึ่งรุ่นก่อนนะครับ อ่ะนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคล นะครับหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานนะอมตะเถราจารย์นะผู้เรืองเวทวิทยาคมของภาคอีสานนะครับ อ่ะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตนะครับไม่แปะหมายเลข number นะครับเดี๋ยวจะสุ่ม พระให้ท่านนะไปลุ้นกันเลยนะเนื่องจากว่าหลายท่านนะรอพระกันมาอย่างเนิ่นนานเนื่องจากวันนี้นะพัสดุค่อนข้างเยอะผมเกรงว่าจะส่งไม่ทันดังนั้นผมจะรีบไปทำการจะส่งให้ทุกท่านเลยนะเพราะว่าหลายท่านนะก็รอกันมาอย่างเนิ่นนานนะก่อนจะจากกันไปผมขออนุญาตแกะตัวอย่างให้ท่านชมสักหนึ่งลุ้นนะให้ท่านเห็นว่ารายการลุ้นในลังนั้นสวยขนาดไหนนะรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออะไร โอ้โหทองแดงครับ ทองแดงหรือชนวน ทองแดงโบราณครับ เลข148โอ้โหอย่างสวยครับ ดูฮะลูกค้า ทองแดงเถื่อนหรือเปล่าฮะ โอ้สวยมากนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูบริการกันฮะนี่ โอ้อย่างสวยครับ ดูครับ เดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ชมอีกทีครับนี่โอ้สวยมาก เป็นไงฮะโอเคนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปทำการแพ็คพัสดุนะแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะผมว่างๆนะผมจะมาทำคลิปส่องความสวยท่านชมรุ่นนี้สวยมากอยากจะส่องความสวยจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ